สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามเรดาร์อากาศกันอีกครั้งนะคะจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะทำให้บรรดาเกษตรกรนั้นต้องหันมาปลูกพืชที่เหมาะกับทั้งพื้นที่แล้วก็สภาพอากาศค่ะจึงทำให้มีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยนะคะที่เปลี่ยนจากการปลูกข้าวนั้นมาปลูกอ้อยแทนแต่ก็ยังไม่วายค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องเผชิญกับปัญหาดินเค็มนะคะ ชาวบ้านเหล่านี้นั้นจะแก้ไขปัญหาอย่างไรติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
1 ใน 3 ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือกว่า 17 ล้านไร่ เป็นพื้นที่ที่ประสบปัญหาดินเค็มอย่างหนัก จนพืชไร่อย่างอ้อยไม่สามารถเจริญเติบโตได้ทำให้นักวิจัยต้องปรับปรุงพันธุ์อ้อยให้ทนต่อสภาพดินที่เปลี่ยนไป ที่แลบของศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ ที่นี่ได้ปรับปรุงพันธุ์อ้อยให้ทนต่อความเค็ม นักวิจัยไบโอเทคได้ทำงานร่วมกับกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำตาล เพื่อพัฒนาสายพันธุ์อ้อยให้เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินเค็ม โดยทดสอบการเจริญเติบโตของอ้อยในขวดแก้ว เพื่อเข้าใจการทำงานของพืชให้มากขึ้น
เขาเดิมเนี่ยอุตสาหกรรมอ้อยเนี่ยไม่ได้ทราบเรื่องของอ้อยที่ทนเค็มนะครับจากที่เราเข้าไปแนะนำนะครับแล้วเราก็เข้าไปทำงานวิจัยร่วมกับเขาเราก็พบว่าสายพันธุ์อ้อยขอนแก่น3ทนเค็มสูงนะครับนะ หรือเรามีการทำงานวิจัยร่วมลักษณะต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้พบว่าได้สายพันธุ์ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกมาที่ยกตัวอย่างเช่น สายพันธุ์ที่สามารถที่จะ ทนน้ำท่วมได้สายพันธุ์ที่จะสามารถทนแล้งได้สูงนะครับ
ผลผลิตอ้อยในภาพรวมของประเทศไทยณวันนี้อยู่ที่ 12 ตันต่อไร่ โดยมีอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล รอรับซื้อวัตถุดิบทั้งหมดในราคาตันละ 1,000 บาท ทำให้อ้อยสายพันธุ์ดีเป็นที่ต้องการมากขึ้น ในขณะที่ราคาข้าวในตลาดโลกลดลงทำให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ตัดสินใจเปลี่ยนมาปลูกอ้อยทนเค็มแทน ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นถึง 3 เท่า
ว่าดินของประเทศไทยเราขาดความอุดมสมบูรณ์เรามีความอุดมสมบูรณ์ที่ต่ำกว่าดินมาตรฐานเนี่ยประมาณเกือบ10 เท่าตัวนะครับนะตรงนี้เองเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยต่ำถ้าเราดูนะครับยกตัวอย่างเช่นผลผลิตข้าวของประเทศไทยเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็จะเกาะอยู่ประมาณสัก600นะ500 600 กิโลกรัมต่อไร่แต่ถ้าเราไปเทียบกับประเทศจีนผลผลิตเฉลี่ยของประเทศเขาเนี่ยก็ขึ้นไปอยู่ประมาณ 1,200 กิโลกรัมต่อไร่เพราะนั้นจะเห็น
นอกจากนี้ยังต้องอาศัยข้อมูลจากการพยากรณ์อากาศในแต่ละวัน รวมกับข้อมูลภูมิศาสตร์ เพื่อกำหนดชนิดของพืชกับพื้นที่ปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไป ส่วนการรับมือโลกร้อนในระยะสั้น นักวิจัยแนะว่าจะต้องรู้ให้เท่าทันสภาพอากาศ ซึ่งปัจจุบันการพยากรณ์ช่วยทำนายสภาพอากาศได้ล่วงหน้านานหลายสัปดาห์ เพื่อช่วยให้เตรียมตัวรับมือได้ทัน ส่วนในระยะยาวต้องเข้าใจยอมรับและกลับมาดูแลธรรมชาติให้มากขึ้น ชัชวาล โบสุวรรณถ่ายภาพ จุฑารัตน์ทิพย์นำพา เนชั่นทีวี รายงาน